สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel นะครับตอนนี้นี่ผมมายืนถ่ายคลิปอยู่บริเวณด้านหน้าของเรือนจำเก่าที่เมืองห่าเทียนของประเทศเวียดนามนะครับก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามนะครับ ในสมัยอดีตเนี่ยที่แห่งนี้เคยใช้ในการกักขังพวกบรรดาชาวเวียดนามหลายพันคนนะครับก็ยุคนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยมีปัญหาอยู่กับทางฝรั่งเศสเพราะว่า ทางด้านของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยยุคนั้นถือว่าเป็นเจ้าอาณานิคมของเวียดนามครับโดยเรือนจำแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสี่เหลี่ยมยาว สามสิบ เมตรนะครับมีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรครับล้อมรอบด้วยกำแพงหินแข็งครับสูงประมาณ สามจุดห้าศูนย์ เมตรมีความหนา ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรแล้วก็มีหอสังเกตการณ์สี่แห่งที่ฐานครับอนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติเวียดนามนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าครับสังเกตครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นกำแพงหินแข็งนะครับที่สูงประมาณ สามจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าออกนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาปิดตายไปแล้วครับมีโซ่ล่ามอยู่นะครับสำหรับเรือนจำเก่าที่เมืองห่าเทียนเนี่ยภาษาเวียดนามจะอยู่ด้านบนนะครับภาษาเวียดนามเนี่ยเขาจะอ่านว่า ดีติดลิซูยาตูห่าเทียนครับซึ่งก็แปลเป็นไทยแบบตรงตัวก็คือเรือนจำเก่าของเมืองห่าเทียนนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันแบบใกล้ๆนะครับ นี่ครับประตูทางเข้าออกบริเวณด้านหน้านะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็มีการ ล่ามโซ่เอาไว้ครับไม่สามารถเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในได้นะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ กำแพงหินแข็งนะครับแต่เดิมเนี่ยยุคแรกๆที่ก่อสร้างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการสร้างกำแพงขึ้นมานะครับแต่ตอนหลังเมื่อพอมีนักโทษมากขึ้นเนี่ยก็ได้มีการสร้างกำแพงนี้แห่งมาเพื่อป้องกันการหลบหนีของบรรดานักโทษนะครับโดยผู้ที่สร้างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของชาวฝรั่งเศสครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าอาณานิคมของประเทศเวียดนามนะครับ สำหรับชาวฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเจ้าอาณานิคมของเวียดนามเนี่ยก็จะใช้ในการ กักขังนักโทษชาวเวียดนามหลายพันคนครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยชาวเวียดนามหลายพันคนเนี่ยก็พยายามที่จะลุกฮือแล้วก็ ปลดแอกทางด้านของชาติเวียดนามเนี่ยให้หลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยไม่พอใจได้มีการจับขังพวกบรรดาชาวเวียดนามผู้รักชาติครับมากักขังที่บริเวณเรือนจำแห่งนี้ครับนี่ก็คือสภาพ บรรยากาศในยุคปัจจุบันภายในเรือนจำครับสังเกตครับว่าค่อนข้างจะทรุดโทรมเก่าแก่ไปตามกาลเวลานะครับ แล้วก็จะเหลือเพียงแต่ซากปรักหักพังนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ทำการเก่าของพรรคคอมมิวนิสต์ในเวียดนามภาคใต้นะครับก็เป็นกลุ่มนักโทษที่ถูกกักขังเนี่ยครับได้ก่อตั้งกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับทางด้านของเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสนะครับในสมัยนั้นเนี่ยได้มีการ ทรมานนักโทษด้วยวิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการช็อตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้านะครับมีการหนีบหูหนีบเท้านะครับให้นักโทษเนี่ยตอบคำถามถ้าไม่สามารถตอบได้หรือไม่ยอมตอบเนี่ยก็จะถูก กระทืบถูกทำร้ายร่างกายถูกช็อตไฟฟ้านะครับนอกจากที่มีการทรมานแล้วเนี่ยก็ยังมีการใช้ให้นักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำแห่งนี้เนี่ยต้องไปทำงานหนักครับแล้วก็ในอดีตเนี่ยสถานที่แห่งนี้ไม่มีห้องน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักโทษหลายคนก็ถ้าทนไม่ไหวเนี่ยก็จะล้มตายเสียชีวิตกันไปนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งแล้วก็ประวัติแบบคร่าวๆที่ผมอ่านให้ฟังนะครับก็ เป็นประวัติที่ทางด้านของ ข้อมูลการท่องเที่ยวของเมืองห่าเทียนเนี่ยเขาอธิบายเอาไว้นะครับ เนี่ยปัจจุบันนี่ก็ จะสามารถรับชมได้แค่บริเวณด้านภายนอกตรงนี้นะครับ จริงๆก็จะมีทางเดินเข้าไปจุดตรงนี้นะครับเป็นเรือนจำที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ เรือนจำแห่งนี้สร้างโดยบรรดาอดีตเจ้าอาณานิคมของเวียดนามก็คือกลุ่มชาวฝรั่งเศสครับก็เป็นช่วงยุคสมัยน่าจะเป็นสงครามอินโดจีนนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำสงครามกับทางด้านของเวียดนามนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านภายในครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่ง ประวัติศาสตร์ของเวียดนามครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ย้ำเตือนให้ชาวเวียดนามทุกคนได้ตระหนักถึง วีรบุรุษของพวกเขาครับที่ได้ต่อสู้เพื่อกอบกู้ชาติบ้านเมืองครับในการให้หลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ส่วนบริเวณจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นด้านภายนอกนะครับนะครับก็จะเป็น กำแพงหินนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีการสร้างกำแพงนะครับก็จะมีเพียงแค่เนินเตี้ยๆครับตอนหลังนักโทษเยอะขึ้นก็ได้มีการสร้างกำแพงครับ การจะหลบหนีเนี่ยก็จะมีแค่ทางเดียวก็คือบริเวณจุดบริเวณด้านนี้นะครับก็คือจุดประตูทางออกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็น สถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์ของเมืองห่าเทียนนะครับ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเนี่ยแวะเวียนมาถ่ายรูปแล้วก็ชมบรรยากาศของเรือนจำเก่าแห่งนี้นะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้านะครับ สถานที่ที่ ชาวเวียดนามหลายคนเนี่ยก็หลายคนก็พยายามที่จะลบลืมอดีตที่โหดร้ายครับแต่ก็ พยายามที่จะ จดจำนะครับในเรื่องของ ความเสียสละความกล้าหาญของบรรดาวีรบุรุษชาวเวียดนามครับที่ได้ทำการต่อสู้ลุกฮือกับ บรรดาเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสนะครับ เอาครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับของเรือนจำเก่าเมืองห่าเทียนนะครับ ครับก็จะเป็น บริเวณจุดด้านหน้าครับ ชื่อภาษาเวียดนามนี่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ ดีติสลิซูยาตูฮาเทียนนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของเรือนจำเก่าเมืองห่าเทียนครับที่ตั้งอยู่ในประเทศเวียดนามก็คงจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ